โดรนเจนวาย บินง่ายกว่าที่คิดเยี่ยมจริงๆ ชื่อประยูนนะครับจระเข้นำคน อยู่บ้านเขารัก อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีอาชีพก็ หลักๆเลยก็ทำนา เป็นอาชีพหลักตอนนี้ที่ทำอยู่ประมาณ20ไร่ ปีก็2หนนาปีนาปังปัญหาหลักๆก็ฉีดเองมั่งรับจ้างก็มาฉีดมั่งอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ฉีดแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะ บางทีมันก็ย่ำข้าวใช่ป่ะพอข้าวมันสูงหน่อยมาก็เหยียบข้าวอะไรอย่างเงี้ยคนฉีดไหนจะต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอีกเงี้ยมันก็เปลืองพอเปิดโทรศัพท์เห็น เกษตรเจนวายนะมาก็ได้สนใจ ก็ ดูมาตั้งนานแล้วดูเป็นปีแล้ว กว่าจะตัดสินใจสั่งนะหลักๆก็คือ มันบินได้ต่ำดีอ่ะใช่ไหมบินได้ต่ำดีที่ไปเห็นที่เขาไอ้ลำใหญ่ๆนะ ต้องบินสูงไงเพราะบินต่ำไม่ได้ไงทีนี้มันดูแล้วเหมือนมันไม่พอใจอ่ะ <laughs> อันนี้มันบินต่ำแล้วมันเหมือนกับว่ามันไปได้ดีใช่ไหมไปได้ดีแต่เวลาฉีดฮอร์โมนเนี่ย ลำใหญ่ๆมันฉีดไม่ค่อยได้ ฉีดฮอร์โมน แต่เห็นลำเล็กๆเนี้ยมันบินแล้ว คือลมมันน้อยไงลมมันน้อยมันก็ น่าจะโอเคไอ้คนข้างบ้านหัวเราะ <laughs> บอกทำไมไม่ซื้อลำใหญ่ๆไปเลยบอกลำเล็กมันจะฉีดได้เหรอ บอกต้องลองเรามีงบไม่เยอะพลังงานแบตนะไม่บินแล้วไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เวลาจอดไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ลำใหญ่ๆมันไปรอบนึงมันกลับมามันก็ต้องเปลี่ยนสลับเรื่อยอันนี้ไป2รอบ3รอบมันก็ยังแบตก็ ยังโอเคอยู่คุ้ม แล้วน่าจะทุนคืนไว <laughs> เพราะว่ามันไม่แพงเท่าไหร่ก่อนที่จะบินโอ้ดูแล้วน่าจะยากอยู่ การบินเนี่ยนะ ดูแล้วพอได้จับดูไปสักพักนึง ก็มันก็เริ่มชินไงเริ่มชินว่าจะต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็เริ่มคุ้นแล้วแหละก็นี่แหละที่กังวลแรกๆเลยเพราะไม่เคยบินเหมือนกันโดรน <laughs> เพิ่งจับวันแรกนี่แหละครั้งแรกเลย ก็คิดว่าจะโอ้น่าจะยากน่าจะบินยากอยู่แต่พอได้จับได้สัมผัสแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ ต้องบินบ่อยๆถ้าบินบ่อยๆเนี่ยชำนาญแน่นอนที่สอนบินนะบินเข้าใจง่ายสอนเข้าใจง่ายแล้วก็มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ปุ่มแค่ว่าจำเทคนิคปุ่มให้ได้แค่นั้นแหละขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย จำปุ่มให้ได้แค่นั้นนะก็บินได้เลยข้อแรกคือราคามันไม่สูง <laughs> ราคามันไม่สูงดีแล้วก็ การบินน่ะไอ้ฉีดยามันบินต่ำได้โอเค ชอบตรงที่บินต่ำนี่แหละมันบินต่ำมันสูงนั้นมันปรับบินต่ำสูงได้นะ อย่างนั้นแหละเพราะว่าจะไว้ฉีดฮอร์โมนส่วนมาก จะฮอร์โมนเนี่ย คนฉีดนะมันไปย่ำข้าวมันหักมันไม่ดีดขึ้นไง ถ้าได้ตัวนี้ไปก็ฉีดฮอร์โมนแล้วไม่ต้องใช้คนละ <laughs> ไอ้ตัวนี้ น่าจะโอเคนะเพราะว่าที่ศึกษามาเนี่ยไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยราคามันก็สูง ไอ้ แล้วก็ไปกู้ตังค์ก็มาอย่างเงี้ยดอกเบี้ยมันก็สูงผมก็กู้ตังค์นะซื้อโดรนเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันอยู่ในแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยนะแสนกว่าบาทแล้วเรารับจ้างไปพอถึงปีแล้วก็ไปส่งก็ได้ส่งดอกด้วยอาจจะมีต้นไปนิดๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็โอเค มันไม่สูงเกินไปโดรนเจนวาย บินง่ายกว่าที่คิดเยี่ยม
ขวัญใจของชาวเกษตรต้องเกษตรเจนวายนวัตกรรมฝีมือไทย ขวัญใจพืชพันธุ์ทางใบ ต้องใช้คู่โตคู่โตคู่ใจ ใช้โดรนพ่นรถแรงงานและใช้คู่โตเพิ่มผลกำไร พืชพันธุ์สวยงามดังใจเกษตรยุคใหม่ยิ่งใช้ยิ่งรวยพืชพันธุ์สวยงามดังใจเกษตรยุคใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งรวย